สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว พามาเก็บปลาพี่น้องครับ หลังจากที่เราตาก ช่วงเช้าไปแล้วเดี๋ยวสิมาเก็บ ตอนนี้ 4 โมงแลงพี่น้องครับ 16 นาฬิกานะครับผมเดี๋ยวผมพาเก็บนะครับ พาเก็บปลานะครับ เดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งพี่น้องครับนะครับปลาที่เราได้มื้อเช้าเนี่ย นะครับ ตากแห้งแล้วสิได้จักกิโลพี่น้องครับ นะ เดี๋ยวลุ้นกัน เดี๋ยวสิให้พี่น้องคำนวณเบิ่งว่า ได้ปลาสดมา28กิโล นะครับเอามาตาก จริงๆได้ 29 30ประมาณนี้แหละครับแต่ว่า พอดีมีลูกค้าเพิ่นซื้อสดไปนำนะครับผมก็เลย ขายสดให้เพิ่นประมาณ2โลนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันเราตากแห้งประมาณ ผมให้คร่าวๆก็คือประมาณ27กิโลแล้วกันนะครับปลาสด27 28กิโลนะครับ ปลาแห้ง เนี่ยเราตาก ยังบ่ทันได้ เลือกปลาคาบของออกนะครับ ชั่งรวมกันเลยสิได้จักกิโลไปลุ้นกันพี่น้องครับ มา ระวังไมค์พี่เด้อได้ยินบ่บุ เหี่ยแหน่นะครับ ช่วงจังหวะตากเหี่ยแหน่กะ ซ่างมันนับรวมกันเลย นี่นะครับ ไปลุ้นกันพี่น้องครับ ไปลุ้นเนาะ เดี๋ยวเก็บนะครับ เก็บปลา แล้วก็ เก็บปลาแล้วก็เดี๋ยว ชั่งให้เบิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็น คลิปยาวๆไปเลยเนาะ บ่ต้อง ไม่ตัดนะ ครับ สิได้เห็นว่า มันได้จักกิโลนะครับ เดี๋ยววางไมค์ไว้นี่ เอาวางไว้นี่นะ ไมค์ มีผู้ช่วย ผู้ซอยหรือผู้หยังนี่ ผู้ซอยกิน จุ่ม มาจุ่ม ซอยกิน มาเลยอีกแถวหนึ่งพี่น้องครับ ครับพี่ เก็บเป็นตะกร้าให้มัน เก็บเป็นตะกร้าให้ช่องมันใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตะกร้าก่อน สิบ่เอา เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ขี้ฝุ่นนะครับ จะไม่เอา บ่เอาฝุ่น ขี้ฝุ่นเนี่ยคือ เป็นแบบ เศษที่มันแห้งๆ เนี่ยครับ เศษปลาเนี่ยครับ ที่มันแห้งๆ เราสิบ่เอา โอเค เลย เนี่ย มาพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาไปชั่งเลยนะครับ ไป ไปชั่งเลย มา เดี๋ยวลุ้นกัน สิได้ปลาแห้งจักโล ตาชั่งเฮาอยู่นี่ โอเค เห็นบ่ อ่ะ คร่าวๆ เด้อพี่น้องครับ นะครับ แบบคร่าวๆ เดี๋ยว ดีๆกัน ปึ๊บ เอาผมตีให้ คร่าวๆ คร่าวๆพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยว โอเค ขออนุญาตว่างก่อน ปึ๊บ มาบัดนี้ ผมคร่าวๆให้นะครับ คร่าวๆให้ ปลาซิวแก้ว สด 28 กิโล 28 กิโล เฮาซื้อสดเด้ เฮาซื้อปลาสดน่ะ 28 กิโล เฮามาตากแห้ง ยังบ่ทันได้เลือกปลาคาบของออกนะครับ ได้ปลาแห้ง 6 กิโล 6 กิโลครึ่ง 6 กิโล 6 กิโลครึ่งประมาณนี้แหละ นะครับผมนี่คือยังบ่ทันได้เลือก ปลาคาบของออก เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละเดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องเป็นคลิป EP ต่อไป ว่าปลาคาบของอยู่ในนี่นี่ มีหลายปานใดพี่น้องครับนะครับ นี่นะครับคือคำตอบแล้วพี่น้องไปบวกลบคูณหารเอาเด้อว่า ปลาแก้วสดน่ะ จักกิโลจั่งสิได้ปลาแห้ง1 กิโลนะครับผมฝากตอนพี่น้องทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เขาด้วยพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ